สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มแถบทางลัดบนหน้า Facebook ของเรานะ จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ย ถ้าเป็น Facebook ทั่วไปเนี่ย วิธีการเข้าวิดีโอ Watch เนี่ย ก็จะอยู่ปุ่มเห็นไหม ปุ่มที่สอง ปุ่ม Home ปุ่มวิดีโอ ปุ่มหน้าจอของเราต่างๆ เราสามารถที่จะเพิ่มหรือลดก็ได้ถ้ามันเยอะไปนะ ให้เรามากดตรงขีดสามเหลี่ยมตรงข้างด้านขวามือเนี่ยนะจ๊ะ สามเหลี่ยมแล้วก็เลื่อนลงมาจะเห็นหน้าต่างๆเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีหน้าเมนูเขาเรียกว่าขีดสามเหลี่ยมมาตรงหน้าเมนู แล้วก็ให้ใช้มือคลิกตรงหน้าการตั้งค่า การตั้งค่าเสร็จแล้วก็จะอยู่ตรงหน้าการตั้งค่าบัญชี เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมา การตั้งค่าบัญชีเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย ก็จะมีการรายละเอียดต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วให้เรามาหยุดตรงเนี้ยทางลัดเชื่อมให้คุณเข้าถึงบริเวณต่างๆบน Facebook ที่คุณใช้งานบ่อยที่สุดได้ง่ายขึ้น แถบทางลัดนะจ๊ะ ก็ใช้มือคลิกเข้าไป เห็นไหม แถบทางลัดถ้าเป็นปุ่มที่สีน้ำเงินโชว์อยู่ตอนนี้เห็นไหม เนี่ยหายไปแล้ว อันนี้คือเปิดปุ่มข้างล่างก็จะหายไป แต่ถ้าหากเราเปิด มันก็จะมาโชว์อยู่ข้างล่าง เราสามารถที่จะเพิ่มหรือลดได้ จัดการแถบทางลัดของคุณได้ อย่างเช่น เอ๊ะ โปรไฟล์มันไม่ค่อยสำคัญหรือเปล่า โอ๊ย เอาออกดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหายไป เห็นไหม เพิ่มได้ อย่างของแอดเองเห็นไหม ช่อง Marketplace ซื้อขายสินค้าในชุมชนของคุณ มันไม่สำคัญก็เอาออก แต่ถ้าหากเราอยากจะเอาเข้ามาก็ได้ แต่เขาบอกว่าเมื่อคุณเปิดใช้งานคุณอาจจะยังไม่พบทางลัด หรือไม่ก็ทางปุ่มทางลัดนี่มันเยอะเกินไป ก็ต้องรอสักพักหนึ่งมันถึงจะเข้ามา แต่ปกติเนี่ยปุ่มทางลัดเราจะเอาตัวเมนูที่เราใช้งานบ่อยๆขึ้นมา ตัวนี้เราไม่ค่อยใช้งานเราก็ไม่เอาละ เราเอาออก อย่างนี้ก็จบ ก็เข้ามาตรงหน้าโฮมของเราก็จะเห็นปุ่มทางลัดข้างล่าง ปกติเลยเห็นไหม เนี่ย ง่ายขึ้น
รื่องราวความรักของเด็กหนุ่ม สิบห้า กับหญิงสาว พอตกตอนเย็นไมเคิลก็ได้ไปเล่น
ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ KaPang ไทยแลนด์ด้วยนะจ๊ะ ง่ายแค่นี้เองเนาะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกระแป่งไทยแลนด์ด้วยนะจ๊ะ